New Mazda 6 ยกเครื่องใหม่หมด มาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง Mazda 6 แม้ไม่ได้จำหน่ายในบ้านเรา แต่ในตลาดโลกมีจำหน่ายและได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งโฉมในปัจจุบันคือรุ่น Minor Change ปี 2018 แต่แหล่งข่าวต่างประเทศชื่อดังอย่าง MOTO1 เผยว่า Mazda 6 รุ่นต่อไป เตรียมเปิดตัวในปี 2023 หรือในอีก 2 ปีข้างหน้า ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ ทาง Mazda บริษัทยานยนต์จากประเทศญี่ปุ่น หวังกลับมาทวงส่วนแบ่งการตลาดคืน โดยการสร้างความแตกต่างจากโฉมเก่าอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกสุดคือการที่ Mazda 6 จะเปลี่ยนมาใช้รูปแบบ Vision Coupe 2 ประตู นั่นหมายถึงขั้นตอนวิวัฒนาการต่อไปสำหรับภาษาการออกแบบโคโดดีไซน์ของ Mazda การออกแบบดังกล่าวทำให้รถยนต์รุ่นใหม่มีหลังคาลาดเอียงที่สง่างาม พร้อมกับกระโปรงหน้าที่ยาวขึ้น โดยนักออกแบบอิสระแสดงให้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบ Vision Coupe ของ Mazda 6 ใหม่ โดยไฟหน้าและกระจังหน้าจะเป็นรุ่นที่คมกว่าที่เราเห็นใน Mazda 3 ในยุคปัจจุบัน รวมถึงรูปแบบการขับเคลื่อนนั้นจะถูกปรับให้ไปใช้แบบขับหลังที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่จากทางค่าย ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น New Mazda 6 จะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G Turbo 2.5 ลิตร และดีเซล Turbo Skyactiv D มาเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่ Skyactiv X Inline 6 ติดตั้งแนวยาวทั้งระบบเบนซินและดีเซล เพื่อรองรับเทคโนโลยีทั้งระบบ Mild Hybrid และระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งมันจะสามารถให้กำลังได้สูงถึง 350 แรงม้า ซึ่งสอดคล้องกับที่คิโยชิ ฟูจิวาระ รองประธานของ Mazda ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ bestcar.jp ระบุว่าทางเลือกนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง เนื่องจากมันเป็นหนทางเดียวที่แบรนด์สามารถสร้างเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่ให้ผลผลิตที่สูงกว่าเดิม และทำให้มีพื้นที่ในการใส่ระบบ Mild Hybrid และระบบ Plug-in Hybrid ด้านการออกแบบภายในนั้น คาดว่า Mazda 6 จะถูกวางตำแหน่งไว้เป็นรถยนต์ระดับพรีเมียม การออกแบบภายในจึงถูกทำให้ดูหรูหราราคาแพงไว้ก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งความเรียบง่ายในสไตล์โคโดดีไซน์ สำหรับ New Mazda 6 คาดว่าจะพร้อมวางจำหน่ายภายในสิ้นปี 2022 ถึง 2023 และทาง Mazda หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะกลายเป็นรถหรูที่แฟนๆ Mazda คาดหวังไว้อย่างแน่นอน และทั้งหมดก็เป็นข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ หากเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบข่าวสารสไตล์นี้ กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ